สวัสดีครับ มื้อนี้ฟาร์มเอร้อยเอ็ดพามาเปิดราคาควายนะครับ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด เดือน มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่พามาถ่าย เปิดราคาควายทองสองตัวนะครับ เป็นควายทองสี่เดือนทองเพชรลำโขงกับควายทองแปดเดือน ทองเจ้าเงินดีนะครับ ไปครับไปชมกันครับ สวัสดีครับห้อยเก๋
สวัสดีจ้า
อ่าวันนี้ ได้ ของงามมาเนาะครับ
จ้า
ควายตัวนี้ควายทองบ่ครับ
ท้องจ้า
ควายตัวนี้ควายทองนะครับทองได้จักเดือนแล้วครับ
ได้แปดเดือนแล้วจ้ะ
ทองแปดเดือนนะครับความสูงเนี่ยครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่เอ้ยสูงร้อยสามสิบสี่จ้ะ
สูงร้อยสามสิบสี่นะครับควายตัวนี้สูงร้อยสามสิบสี่ อ่าตัวหนาตัวใหญ่อ้วนแล้วเด้อครับท้องใหญ่แล้ว
อ่างใหญ่คักจ้ะ
อ่างใหญ่เบิ่งนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนา สูงร้อยสามสิบสี่ ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สองแล้วจ้ะ
นี่ลูกตัวที่สองนะครับ เบิ่งนะครับดากเต็ม ประกันท้องประกันตำหนินะครับ
จ้ะ
ประกันท้องประกันตำหนินะครับควาย ตัวนี้ลูกที่สองในท้อง
ท้องพ่อเงินดีจ้ะ
ท้องตัวไหนแล้วครับ
ท้องพ่อเงินดีจ้ะ
ท้องพอเงินดีมีใบมีเอกสารครบแม่นบ่ครับ
นี่จ้ะแม่นจ้ะ
ใบเอกสารครบนะครับควายตัวนี้ นี่นะครับท้องแปดเดือน นะครับควายท้องแปดเดือน สูงร้อยสามสิบสี่ นี่นะครับนี่นะครับทรงลูกงามครับนี่ตัวลูกครับ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังคัก
นี่ตัวลูกนะครับ ลูกสวย นี่ครับทรงลูกสวยลูกตัวแม่ นี่ผสมเจ้าเงินดีไปนะครับ
แม่จ้ะ
อ่าถามราคานะครับห้อยเก๋จักบาทครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้าจ้ะ
ราคาสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
จ้ะ
ส่งฟรีจากกิโลครับ
ร้อยกิโลจ้ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล สวยๆงามๆครับยืนนิ่งครับควายตัวนี้
เชื่องคักจ้ะ
เชื่องคัก กินหญ้าดีนะครับ หน้าเขาเปิดครับลูกที่สองในท้องครับ กำไรกำไร มีกำไรหน้าหลังนะครับควายตัวนี้กำไรหน้าหลังพาพนยางเมืองเนี่ยครับ
คอใหญ่ๆ
พาพนยางเนี่ยครับ มายางวนเลยครับยางวนเลย ครับ ไปวนกลับไปครับ เนี่ยครับ เอาพ่อครับตำหนิก็ได้ครับ อ่าจัดท่ายืนเพื่อนนะครับ ครับพ่อครับนี่แหละครับ
คอใหญ่ๆเลยดิจ้ะ
ควายตัว ข้อใหญ่ข้อหนานะครับอ้วนตึงแล้วนะครับควายตัวนี้ผู้ใด เอาไปเลี้ยงนี่คุ้มนะครับสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
จ้ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลประกันตำหนิฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่สองสี่เก้าจ้ะ
สี่สองสี่เก้านะครับ เปิดแม่เดียวนะครับตัวนี้บ่บ่ได้เปิดแม่ลูกนะครับเปิดเป็นแม่เดียวนะครับแม่แม่ท้องครับ
แม่ท้อง
ลูกลูกสิเก็บไว้นะครับลูกมันงาม สิเก็บลูกไว้ นี่ครับลูกเพิ่น ควายท้องตัวนี้สูงร้อยสามสิบสี่เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองนะครับเปิดไว้จักตัวครับสองตัวบ่ครับ
จ้ะ
ครับมื้อนี้เปิดไว้สองตัวเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่านี่บอกครับตัวที่สองหอยเก๋
จ้า
นี่ตัวเป็นตัวที่สองด้วยครับควายตัวนี้เป็นแม่ท้องอยู่บ่ครับ
แม่จ้ะ
ควายตัวนี้เป็นแม่ท้อง
จ้ะ
ควายตัวนี้ท้องได้จักเดือนหรอครับ
ท้องสี่เดือนจ้ะ
สองสี่เดือน ท้องตัวใดเนาะครับ
ท้องพ่อเพชรลำโขงจ้ะ
ท้องพอเพชรลำโขงความสูงเนี่ยครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่เลยจ้ะ
ควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสี่นะครับ
จ้ะ
เบื้องทางหน้าพ่อครับยุดเออ นี่ครับ
มาเขาเปิดจ้ะ
หน้าเขาเปิดสวยครับ ถึงไหมอีกครับ พ่อเบรก ควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสี่ท้องเพชรลำโขงนะครับ
แม่จ้ะ
ท้องเพชรลำโขง
กินเก่งจ้ะ
ใบหลอดครบนะครับพอเขาเบื้องทางถ่ายครับถ่ายสวยดันนี่ครับ
จ้ะ
สูงสูงครับควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสี่ ประกันตำหนินะครับ
ประกันตำหนิจ้ะ
ประกันท้องนะครับ
ประกันท้อง
ประกันตำหนิประกันท้อง
ใหญ่ๆเลย
ตรวจท้องแล้วนะครับ
จ้ะ
ควายตัวนี้ตรวจท้องแล้ว สวยๆครับ สูงร้อยสี่สิบสี่ ส่งฟรีจากกิโลนะครับ
ร้อยกิโลจ้ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นสามพันจ้ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทนะครับ
จ้า
ควายตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสามพันบาท หน้าเขาเปิดสวยนะครับ ไปเพิ่งทางหน้าครับ หน้าสวยครับ ตัวนี้ มีขวนสองทางซ้ายขวานะครับนี่ แข้งขาใหญ่ครับ เล็บสวยเล็บกะล่าครับเล็บสวย ฝากเบอร์โทรนะครับห้อยเก๋
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่สองสี่เก้าจ้ะ
สี่สองสี่เก้านะครับศูนย์แปดเจ็ดหกแปดสี่สี่สองสี่เก้า พิกัดอยู่ที่บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับมื้อนี้ เอามาฝากแม่ทองไว้สองตัวนะครับ สวยๆงามๆครับนี่เบื้องทางไทยอีกเทียนึงครับ หางเลยหัวเขานะครับควายตัวนี้ท้ายสวยครับ ท้องสี่เดือน ถ้าแม่นท้องประมาณเจ็ดแปดเดือนก็สิเต็มเลยนะครับข้อก็สิเข่าเต็มท้ายก็สิใหญ่นะครับควายตัวนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ